ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium HBO Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เหี้ยแบบไอ้เหี้ยตะคิดแกหลังสร้างไอ้เหี้ยตัวอีแตนเลยไอ้เหี้ย
3
7วะ เข้า turn จั่ว ride จั่วจากตัวเริ่มแล้วก็จบ turn
เขาเดินจั่ว
โอ้สวยตรงนี้
ไรจั่วจากตัวเริ่ม skill ตัวนี้เมื่อลงสนามต้องได้ quick shield ก่อน
คือชิวยังคือชิว
เมื่อลงสนาม van rear แสดง top 1ใบ ถ้าเป็น Battle Sister เอาขึ้นมือได้เป็นจริง
อืม
ลง เปิด5หาเกรด3ไม่มี ดันขึ้นมาเลย 8,000 ตี van
ปล่อยเลย
ไม่มี
ชึบไม่คิวคิวไม่ได้ฟังไว้
ตีไม่เข้าแล้วผ่านเถอะ
เข้า turn จั่ว ride เป็นคันสมิเกต2 skill คันสมิเกต2เมื่อลง van หรือ rear ดู7ใบหาเพลง3 4 5 6 7เนี่ยแล้วดูอย่างนี้มันก็ไม่เคยจะเจอกูก็ไม่เข้าใจ แล้วพอไดมันก็ออกจังเลย
เหี้ย
ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ เล่นเพลง เพลงเมื่อลงโซบาร์1ดู5ใบแล้วก็เอา1ใบขึ้นมือแล้วก็ปรับกอง
อืม
1
เล่นเพลงกันตรึมอ่ะไอ้เหี้ย
2 3 4 5
โอ้
อนาถอยู่ ใบขึ้นมือเหลือสักกอง
เพลงมันเหมือนอยู่ไอ้เหี้ยแบบเสียงแบบแหลมๆอะ
ทำไมไม่ได้หมื่นแวน
เข้าเลย
เช็คหนึ่งได้ ไม่มี จบเทิร์นเช็คดังก่อน
1 damage อาม่า
จบ turn
ละ
จบ turn เพลงก็บิน
เขาเทิร์นจั่ว ไอ้เฮีย Poppin นี่มันไม่มีกวาดแถวหน้าใช่ไหม
ไม่มี
ไร เมื่อลงสนามจากบนมือเคาน์เตอร์บัส1ดู top 3ใบ
ไอ้เหี้ยกว่าแถวหน้ามันน่าจะเป็นไอ้เหี้ยเด็กสักเถียวอะ
คอ1 ใบ
พาเทลเยอะกว่าแถวไหน
คอ1ใบที่เหลือไว้บน ลง เมื่อลงสนามแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกอง ชึบ ถ้าเป็น Battle Sister เอาขึ้นมือได้ จากนั้น skill ของเกรดหนึ่ง เมื่อมีการดูแสดงค้นหาจะบวก5,000อันนี้เหมือนกัน มีการดูแสดงค้นหาบวก10,000ตัวนี้ถ้าเคยแสดงการ์ดจากกองบวก5,000
กูปัญญาอ่อนแล้ว
17 ตีแวน
7ตัวไอ้แหวนตีปล่อยเลย
เช็ค คิแวน
โอ้
พลังอันนี้เท่าไหร่วะ16 26อ่ะ พลังนี่แล้วกันเป็น29 2 คิ
ของแดม คีพลังแวน คีพลังแวน
30,000นะ
อือ
ตีไม่เข้าสักเลน
ไปยืน30,000เลย
จบเลย
เหี้ย
โอเค
ว่ามันก็เสียกี่ไปแล้วสองใบหน่อยเยอะนะ
แต่เข้าเธอ จั่วจริงเสียคีไปแล้วไหลกูลองบ้าดีกว่าพอดโฟ
เฮ้ย
อืม
อยากแดมแดมนะนี่อยากแดมแดม
โอ้ย โลภมากลามก้อยอันนี้
คอ
เสียใจ
เทคแวนเทอร์นนี้ยังไม่มีการเล่นเพลง เคาน์เตอร์บาร์เซิร์ชเพลงจากในเด็กมาเล่น จากในเด็กหรือดรอปมาเล่นเลย มีเอามาเล่นเลย เทคเพลงเมื่อลงโซบาร์
อืม
แล้วก็ดู5ใบบนหยิบ1ไปที่เหลือสับกอง เอาสิ่งนี้กับสับกอง คอริมิลงมาคาสมิคอลงมาสกิลคาสมิเกต1เอาตัวเองกลับใต้กองนำการ์ด Poppin ที่ไม่ใช่ตัวเอง จากดรอปขึ้นมือเอาอลิสาขึ้นมือโฟเหลือไหมเหลือวะคออลิสาเมื่อลงโซบาร์1แสดง Critical Trigger จากบนมือ แล้วก็ดู5ใบ แสดง Poppin 1ใบที่ไม่ใช่ตัวเอง แล้วก็เอาไม่เกิน1ใบขึ้นมือ 2 3 4 5 แสดง แล้วก็ขึ้นมือ โอเค
เข้าไว้
ขอ ไม่กดเทค
อือฮึ
แล้วก็เฮ้ยเทคคาสมิช่องแวน continue ถ้ามีสมาชิกครบวง เวลาแวนเช็คได้ผลอะไร มันจะส่งให้2ตัวด้านหน้าด้วย
อือฮึ
แล้วก็เทคเพลงแวนฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด2สูงกว่า แถวหน้าบวก 5,000
ก็แรงอยู่
อืม
โอเค ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ แวนตี 18 แล้วก็ skill ไทเอะ เมื่อแวนตี ตัวมันกับแวนจะบวกอีก 5,000 ชิบกลายเป็น 23 2 ขีด
ลองรับดูเลย
เช็ค2ได้ 1 2 อู้ ไอสักคู่
สองแดม
อืม
คีพลังแวน อู้คีพลังแวน
ดีดี แวนยืน
ยืน 29 29 29
เท่าไหร่นะ 3 29ข้างตีเข้าไหม18 23ตีไม่เข้า อันนี้ 28อุ้ยขาด 1,000 เนี่ย 28 ตี เดี๋ยวแล้วนั่นเกียร์ฟองใช่ปะไอ้ที่อยู่ตัวเดียว
ใช่ ใช่ใช่
ตีเกียร์ฟอง
ไม่กัน
23 ตีข้าง
เอาเลย แรงเกิน
จบเทิร์นละ
เข้า turn stand and draw Ride Battle Sister
เฮ้ย
ได้ protect หนึ่งใบ skill เมื่อลง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง ได้จั่วหนึ่งใบ
อารมณ์มันจะมาตอนจบใช่ไหม
ถ้า van เป็น Battle Sister ได้จั่วอีกหนึ่ง จากนั้นลงสิ่งนี้เมื่อลง soul blast หนึ่ง ดูการ์ดห้าใบบนสุด แสดงเกรดสาม และนำไปไว้บนสุดว่ะที่เหลือสับเราไว้ล่างสุด ไม่มีเกรดสามก็คือสับเราไว้ล่างหมดเลย ไว้ล่าง
ไปล่างไปแล้ว
จากนั้นตัวนี้จะบวก5,000ลงอาม่า skill ของ van เลย ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ ทิ้ง ดูการ์ดใบบนสุดตาม unit ที่มี Battle Sister ที่ชื่อต่างกัน unit ใช่ไหม ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าดูการ์ดห้าใบบนแล้วเรียงยังไงก็ได้ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า สามใบไว้บนสองใบไว้ล่างว่ะ เอ้ยดูแล้วนี่หว่าอันนี้นี่มีดูแสดงค้นหาจะบวก5,000หนึ่งครั้งต่อ turn จากนั้น skill van บอกว่าถ้า van ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3
เออ
unit ทุกใบที่เป็น Battle Sister จะบวก5,000 20 30,000เมื่อตีทิ้งมือหนึ่งใบ ดูการ์ด3ใบบน แสดง normal unit จากในนั้นไม่เกิน1ใบ นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้บนของกองการ์ดยังไงก็ได้ นำขึ้นมือ จากนั้น skill อาม่าเมื่อโดนแสดงจากกอง บาย top บนสุด บาย van บวกอีก10,000บวกอีก cri
ว้าว
ก็อันนี้ตีอยู่30,000ตีอยู่
30,000ขอ20,000นี่ดีวะ ปล่อยไป เก็บหนึ่ง
ตี เป็น20 30 40 40เช็ค2ได้
PG ทิ้ง เก็บหนึ่ง
ฮิวพลังข้างนี้ฮิวไม่ได้ เดี๋ยวเลข2อยู่ไหนนี่ ไม่มี ตี17 27 37 42
ทีเดียววะ
ที่เดียว
เดี๋ยวนะ42อ่ะ ปล่อยดีกว่า ไม่มี
จบเทิร์น
ก็เทิร์นแต่ ก็จั่ว เทเวนเลยเทอร์นี้ยังไม่มีการเล่นเพลง เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเฟิร์สเพลงจากเด็กหรือดรอปมาเลย เพลงใจสารเลย เหมือนจะสมาชิกครบวงวะเทคบนแวน ถ้าสมาชิกครบวง เรียกการแถวหน้าทั้งหมดจะได้รับความสามารถทิกเกอร์ที่ยูนิตนี้ได้รับ จากการได้เช็ค เริ่ม Battle Phase เลย คิวเพลง ไม่เริ่ม Battle Phase ถ้าสมาชิกมันจะครบ แสดง5ใบบน 1 2 3 4 5นำคริไม่เกิน1ใบไปวางไว้บนสุดกอง แล้วที่เหลือเรียงใต้กอง ถ้าแวนคู่แข่งเป็นเกรด3สูงกว่ายูนิตทั้งหมดของคุณได้รับบวก 5,000 ตามคริที่แสดงไปหนึ่งก็ได้บวก 5,000 แวนตีเลยอ่ะ แวน อ่ะ skill ไทยเมื่อแวนตี ตัวมันเองกับแวนจะบวก 5,000 กลายเป็นบวก 10,000 แล้วก็ skill ดิมิ เมื่อแวน ตีแล้วแวนคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า สามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งอะไรดี ทิ้งนี่ ก็แสดงคริจากบนมือหนึ่งใบ แล้วก็ unit Poppin Party บนช่อง van จะรับบวกหมื่นบวกได้
33เหรอวะ
เป็น33 3 ได้2ขีด
ข้างเท่าไหร่บ้าง มันออกลูกหนึ่งแน่นอนอะสมมติมันออกลูกหนึ่ง
นะ เอาเรื่องนี้เนาะนี้จะเป็น20บวก13เป็นเท่าไหร่วะ
33เท่าแวน
33 3 43
43
เออใช่43ก็นั่นแหละเท่ากัน อันนี้จะเป็น
ก็เบากว่า5,000
15เบากว่า5,000 เป็น38
38 น่ากลัวน่ากลัว PG ก่อนเลย ทิ้งเกรดหนึ่ง
เช็ค3ได้
เอ้ยทิ้งเกรดสามเดือ ใบนี้มันมียืนเรียอยู่แล้วไม่ได้ใช้
เช็ค3ได้
อือฮึ
1คีย์พลังแวน เลยแล้วก็ โยนเทค ให้แถวหน้า โยนพลังให้แถวหน้า อันนี้ อันนี้เป็นครีด้วย เป็น5แล้วก็ แต่ที่2ไม่มีแต่ที่3พลังแวน
อืม กระจายพลังได้
บวกปีกมือ แต่พลังได้ก็จั่ว โอเค อันนี้ ครั้งนี้ตีก่อน18 18บวก30,000 48 2 ขีด48มันจะขอ40,000
48 48อืม40,000เป็น52
53
2 ขี
ขอ45 2ขีด
ไปเลย ไม่มี คีพลังแวน
ไม่มีอะไรจบเทิร์น
ชึบชึบชึบ Stand and draw ลงเมื่อลงจากมือเคาน์เตอร์บาร์ ดูท็อป3ใบ ทำอะไร call การ์ดที่มี Battle Sister 1ใบลง rear ที่เหลือเรียงไว้บนสุด call นี้ ที่เหลือเรียงไว้บนสุด
ดอกแฮร์รี่
จากนั้นตัวนี้เมื่อลง soul blast 1เปิด5แสดงเกรด3เอาไปไว้บนกอง ที่เหลือไว้ใต้แล้วก็สับ จากนั้น skill ของ van เลย ทิ้งมือ1ใบเปิด top ตาม Battle Sister ชื่อต่าง เอ้ยเดี๋ยวตัวนี้บวก 5,000 ด้วยจากเทค เปิด top ตาม Battle Sister ชื่อต่างมี6ใบเปิดได้6 1 2 3 4 5เปิดได้6ใบ3ใบไว้บน3ใบไว้ล่าง แล้วก็ตัวนี้เอาเข้าโซ ดูการ์ด2ใบบน1ใบไว้บน1ใบไว้ล่าง trigger ครั้งต่อไปได้รับเพิ่มอีก10,000ลงคิ ตัวนี้เคยมีการดูแสดงค้นหาบวก 5,000 1ครั้งต่อ turn แล้วก็ skill van ฝั่งตรงข้ามมีเกรด3 unit ทุกใบที่เป็น Battle Sister จะบวก 5,000 แล้วก็เอา van เปิดเลย 20,000 20,000บวก10,000 30,000 ตัวนี้มี skill ถ้าเช็ค trigger จะบวกอีก10,000ด้วยก็คือจะได้สูงสุด 40,000 ไม่ดิ 50,000 ดิ เพราะว่า trig ลูกต่อไปเป็นลูก 20,000 ด้วย
PG ทิ้งเกรดสอง
เช็ค2ได้ ฮิว
อืม
พลังนี้แล้วกัน พลัง 20,000
อีก20,000
ฮิวได้ อีก1ไรคริ มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไหม
7ใบอ่ะกระจายไป
สี่ห้าเจ็ด
อันนี้ 10,000โอเคแล้วก็ ข้างนี้มีคริ ก็จะเป็น17 22 32 42 42บวกอีก10,000 42บวกอีก10,000 52 2ขี
52ขอ40,000 40,000
อือฮึ ไอตัวนี้มันบวกพลังด้วยเพราะติดชื่อ Battle Sister เหมือนกันก็จะเป็น14 24 24 29 29บวก10,000 39
39ขอ30,000 30,000
จบเลย
สแตนก็เทิร์น จั่ว ไลท์
อือหือกูโดนละ
ได้รับฟอร์ส2เพิ่ม
อืม แรงอยู่
ต้องขอทับอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ขอทับ สกิลเมื่อลง เคาน์เตอร์บาร์1เอามือ1ใบกลับไปใต้กล่อง แล้วก็เอาคริกับ Poppin จาก drop zone ไม่เกินอย่างละใบกลับขึ้นมือ เอาอะไรดี เอานี่ กับ นี่ แล้วก็สกิล van turn นี้ยังไม่มีการเล่นเพลง counter blast เอาเพลงจากใน deck หรือ drop มาเล่น มาครับเพลงแก่สามอีกรอบ แล้วสับ deck เลย เทคบอล van มาชิครบว่ะ แถวหน้าจะได้รับผล trigger ที่ van ได้จากการได้เช็คด้วย ไม่มีอะไรแล้ว เริ่ม Battle Phase เทคเพลงถ้าสมาชิกครบวง ดู5ใบ 1 2 3 4 5 อู้ไม่มีคริ อดเลย
อุ้ย
ก็ ไปเหรียญใต้กอง
ลองแล้วคีครับเผื่อคีบอาจจะหมดได้เราก็ได้เลยครับ
ไม่ได้บวกอะไร จริงเชียร์จะหมดเองแล้ว โอเค ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ van สั่งตี เทคไทยเมื่อ van ตี van กับตัวเองจะบวก5,000เทคลิมิ เมื่อ van ตี van ฝ่ายตรงข้ามเกรด3หรือสูงกว่า ทิ้งมือ1โชคี1ใบ van จะบวก10,000 van จะบวก10,000บวกได้
แต่ใน28
เป็น28 28 2ขี3ได้ ถ้าใบล่างคือไม่ใช่คีย์แน่ๆพวกเลี้ยงไปเมื่อกี้
แย่ละ
2 ใน 17
อ่ะกันอันนี้เป็น 32 7ก็2ได้
17 2ได้กูเช็ค 3ได้
อ่ะ 2ได้ไป
2ได้ใช่ไหม เช็ค3ได้นะ1 2โอ้ไม่มี3บอด
เก็บควิกชิล
18 23 2ที
23 27
มือกี่ใบ
มือ2ใบ
8ตี ตีตัวไปกาวแดงๆทิ้ง
10เท่าไหร่นะ
18 18
เอาฮีไปเลย
จบเด็ดเลย
เล่นหลายเทนจัดอะ
เกมมันดี
โอ้เล่นนานอยู่
จั่ว
คุณนั่งนี่ตั้งนานแหละ
ทำอะไรไม่ได้วะ
เด็ก
skill van เลยแล้วกันทิ้งมือหนึ่ง
สเปคเดียวกัน
ทิ้งมือหนึ่งดู top ตาม
เหี้ยมือเรียงกอง
Battle Sister ชื่อต่าง 1 2 3 4 5 6ดู top 6ใบเรียงยังไงก็ได้ ไว้บน1ไว้ล่าง5จากนั้นตัวนี้เห็นการดูแสดงค้นหาบวก 5,000 1ครั้งต่อ turn จากนั้น unit ทุกใบที่เป็น Battle Sister บวก 5,000 เพราะ van ฝั่งตรงข้ามเป็นเกียร์3ตีเลย 20,000 30,000 van
ปล่อยเลย
ชึบ คี van พลังข้างนี้
โอ้ คลิเลย
ไม่มี2ที
สองคลิกตายเลย หนึ่งตายสองก็ตาย
โอ้